ก็จะมานำเสนอวิธีการเปลี่ยนขี้เลื่อยของเม่นแคระนะ ก็แรกเราก็ต้องเอาไอ้ตัวนี้ออกจากรังก่อน ตอนนี้ก็อยู่นี่ โซ่อ่านี่นะ อืมนอนอยู่กลางวันกลางวันก็จะนอน ก็ เอาถ้วยอาหารกับบ้านออกก่อนเนาะ อืม อืม แล้วก็เอาขี้เลื่อยมา ขี้เลื่อยก็ใช้ขี้ยี่ห้อนี้ อันนี้กินแอปเปิ้ลมีกินแอปเปิ้ลกับกินสตรอเบอรี่นะ ก็ซื้อมาที่อิมพีเรียลสำโรงเก้าสิบห้าบาท ก็ มาเทใส่ มันก็จะเป็นผงอัดแท่งมา ก็เป็นที่อัดผง นี่ก็เป็นของเยอรมันอันนี้ก็เป็นของเยอรมัน อืม ก็ใส่เข้าไป เข้าไปเข้าไปใส่ก็ นิดหน่อยก็ได้เนาะ แบบหนึ่งเดี๋ยว อืม ใส่เข้าไป อืม แค่นี้ ก็ไปเอา ติดตั้งก่อน เนาะ อืมจะเอากระป๋องน้ำติดลงไป ก็มีกระป๋องน้ำแล้ว ก็ถ้วยอาหารว่าอยากให้วางไว้ตรงริมดิน ใกล้ๆกันกับน้ำ ก็บ้านบ้านก็ประยุกต์ใช้กระถางต้นไม้ เนาะ อืมจากนั้นก็เอาไอ้อ้วนออกมาจากผ้าห่ม ชู ก็เพิ่งจะอาบน้ำไปอืม อืมหยิบขึ้นมาเลย เงียบ ก็ไปใส่ อ่า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว บ๊ายบาย